สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการจัดทำงบกำไรขาดทุน ตามวิธีต้นทุนเต็มและวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ หนึ่ง วิธี ต้นทุนเต็ม สอง วิธี ต้นทุน ผันแปร ในการจัดทำงบกำไรขาดทุนนะครับ เราอาจจะทำตามวิธีต้นทุนเต็มก็ได้ หรือวิธีต้นทุนผันแปรก็ได้นะครับ ตามวิธีต้นทุนเต็มนั้นในบางครั้ง เราเรียกว่าวิธี ต้นทุน คิด เข้างาน และตามวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ ในบางครั้งเราก็เรียกว่า วิธี ต้นทุน ตรงนะครับ แต่ในที่นี้ที่ผมจะอธิบายนั้น ผมจะใช้ชื่อว่าวิธีต้นทุนเต็ม และวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะมาดูวิธีการจัดทำงบกำไรขาดทุน ตามสองวิธีนี้ ผมขออธิบายพื้นฐานในการจัดทำงบกำไรขาดทุนก่อนนะครับ ในการจัดทำงบกำไรขาดทุนนั้น ส่วนประกอบหลักๆก็คือการเอา รายได้ ตั้งไว้นะครับ แล้วก็หักกับ ค่าใช้จ่าย ออกมาก็จะเป็น กำไร หรือขาดทุนนะครับ สิ่งที่ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมก็คือในหัวข้อของค่าใช้จ่ายนะครับ ในหัวข้อค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ คำว่าค่าใช้จ่ายนะครับ ในการจัดทำงบกำไรขาดทุนนั้น แบ่งออกเป็นสองส่วน คำว่าสองส่วนก็คือ เราเรียกว่าต้นทุนผลิต และอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่า ค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน คำว่าค่าใช้จ่ายดำเนินงาน เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าค่าใช้จ่ายในการ ขาย และค่าใช้จ่าย ในการบริหารนะครับ ไอ้สองชื่อนี้นะครับ รวมกันอยู่ในชื่อของคำว่าค่าใช้จ่ายดำเนินงาน เราต้องเข้าใจ รายละเอียดของมันนะครับ คราวนี้เมื่อผมอธิบายแล้วว่า ค่าใช้จ่ายนั้นแบ่งออกเป็น ในส่วนของต้นทุนผลิต และก็ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน หรือเราอาจจะมองกันง่ายๆอย่างนี้ก็ได้นะครับว่า คำว่าต้นทุน การผลิตนั้นคือค่าใช้จ่ายที่อยู่ ในโรงงาน และคำว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนั้นก็คืออยู่นอกโรงงาน ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับว่าคำว่าค่าใช้จ่ายนั้นแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายในโรงงานกับค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงาน คราวนี้ขออธิบายเพิ่มเติมต่อจากคำว่าต้นทุนผลิตกับค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ ก็คือว่า ต้นทุนผลิตเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายในโรงงานเนี่ยนะครับ แบ่งออกเป็นสองส่วนย่อยๆด้วย ก็คือผันแปรและคงที่นะครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็เช่นกัน ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ก็แบ่งออกเป็นผันแปร แล้วก็คงที่เช่นกัน สรุปก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นในโรงงานหรือนอกโรงงานนั้น เราสามารถจำแนกได้เป็นผันแปรและคงที่นั่นเองนะครับ คราวนี้ผมขออธิบายรายละเอียดของคำว่าต้นทุนผันแปรกับต้นทุนคงที่หน่อยนะครับ ผมจะอธิบายในส่วนของความหมายของคำว่าผันแปรกับคงที่ คำว่าผันแปรก็คือจำนวนเงินที่เราจ่ายไปนะครับ และมันจ่ายผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรม ปริมาณการผลิตของเรานะครับ ถ้าเกิดเราผลิตมากก็ต้องจ่ายเงินมาก ผลิตน้อยก็จ่ายเงินน้อย เราเรียกว่าต้นผันแปร เช่น ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับ ไม้ถือเป็นต้นทุนผันแปร เพราะว่าถ้าผลิตเฟอร์นิเจอร์หนึ่งตัวก็ต้องใช้ไม้หนึ่งส่วน ถ้าเกิดผลิตสิบตัวก็ต้องใช้ไม้สิบส่วน ก็แปลว่าไม้ถือเป็นต้นทุนผันแปรนะครับ มันผันแปรไปตามปริมาณการผลิต เราก็เรียกเรียกว่าต้นทุนผันแปร ส่วนคำว่าต้นทุนคงที่ก็คือมันไม่ผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรมนะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะผลิตมากหรือผลิตน้อย เรายังคงจะต้องจ่ายต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายนั้นเท่าเดิม เช่น ค่าเช่าอาคารโรงงานนะครับ ไม่ว่าเราจะผลิตมากหรือผลิตน้อย เราก็ยังจะต้องจ่ายค่าเช่าเท่าเดิมนะครับ หรือว่าค่าเบี้ยประกันภัย ค่าเสื่อมราคาตามวิธีเส้นตรงพวกนี้มันถือเป็นต้นทุนคงที่นะครับ มันไม่ผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรมการผลิต หรือปริมาณการขายของเรานะครับ เราก็เลยเรียกว่าต้นทุนคงที่ คราวนี้ในต้นทุนผลิตและค่าใช้จ่ายดำเนินงานเนี่ย มันมีทั้งผันแปรและคงที่ รายละเอียดของมันคืออะไรบ้างครับ ในโรงงานและนอกโรงงานนะครับ ผมจะอธิบายในส่วนของต้นทุนผลิตก่อน คำว่าต้นทุนผลิตนั้น เรารู้ว่าส่วนประกอบของมันก็คือ ดี เอ็ม ดี แอล และ เอ็ม โอ วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ คราวนี้มาดูว่าในส่วนของต้นทุนการผลิต ผันแปรเนี่ยและคงที่เนี่ยนะครับ มันก็ต้องประกอบด้วยแค่เพียงสามตัวนี้เท่านั้นนะครับ ในส่วนของผันแปรก่อนนะครับ คำว่าผันแปรเนี่ย มันประกอบด้วย ดี เอ็ม ก็คือวัตถุดิบทางตรง ประกอบด้วย ดี แอล ก็คือค่าแรงทางตรง และประกอบด้วย เอ็ม โอ แต่ว่าเป็น เอ็ม โอ ผันแปร ตัวผันแปรผมจะใช้ตัว V นะครับ ก็คือ variable นะครับ หรือผมอาจจะกล่าวได้ว่าคำว่า เอ็ม โอ หรือค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นแบ่งออกเป็น ในส่วนของผันแปร และคงที่นั่นเองนะครับ ตัว F ก็คือคงที่นะครับ Fix เราใช้ตัว F นะครับ คงที่ ต้นทุนผันแปรนั้นก็คือ ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ ผันแปรนะครับ จะเห็นว่าสามตัวนี้มันผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรมการผลิตนะครับ มันอยู่ในโรงงานก็ต้องผันแปรไปตามปริมาณ กิจกรรมการผลิต วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรงเราคงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนั้นผมขอยกตัวอย่างหน่อย คำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรคือ มันจ่ายมากหรือจ่ายน้อยตามปริมาณการผลิต ปริมาณการใช้ ปริมาณกิจกรรมในโรงงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรนะครับ ค่าน้ำ ค่าไฟ ที่ใช้ในโรงงาน ถ้าเกิดเราทำการผลิตมาก เราก็ต้องใช้ค่าน้ำค่าไฟมาก ผลิตน้อยใช้ค่าน้ำค่าไฟน้อยนะครับ มันก็เลยเป็นต้นทุนผันแปรนะครับ หรือ วัตถุดิบทางอ้อม วัตถุดิบทางอ้อมนั้น ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในการผลิตเสื้อผ้า ผ้าถือเป็นวัตถุดิบทางตรง แต่ว่าด้ายถือเป็นวัตถุดิบทางอ้อม ด้ายที่ใช้ในการเย็บเสื้อผ้าเนี่ยครับ ดังนั้นเมื่อทำการผลิตเสื้อผ้าจำนวนมาก ด้ายซึ่งถือเป็นวัตถุดิบทางอ้อมย่อมใช้มาก แต่ถ้าเกิดไม่ทำการผลิตก็ไม่ใช้ด้าย ดังนั้นก็หมายความว่าวัตถุดิบทางอ้อมนะครับ ก็ถือเป็นต้นทุนผันแปรด้วยนะครับ ผลิตมากใช้มาก ผลิตน้อยใช้น้อยนะครับ นี่คือตัวอย่างของค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร ต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายในส่วนของค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้นทุนในการผลิตคงที่มีตัวเดียวนะครับ ก็คือ เอ็ม โอ คงที่ อยู่ในส่วนนี้นะครับ คือ เอ็ม โอ นั้นแบ่งออกเป็นผันแปรและคงที่ นี่คือ เอ็ม โอ คงที่นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง เอ็ม โอ คงที่นะครับ มันก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตที่มันไม่ผันแปรไปตามปริมาณกิจกรรมในการผลิตในโรงงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าเสื่อมราคา โรงงานหรือค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตามวิธีเส้นตรงเนี่ยค่าเสื่อมราคาจะถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ หรือ เงินเดือน ผู้จัดการ โรงงานนะครับ ก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผันแปรไปตามปริมาณการผลิต ไม่ว่าโรงงานจะผลิตสินค้าได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ยังต้องจ่ายเงินเดือนให้กับผู้จัดการโรงงานเท่าเดิมนะครับ ก็เลยถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เราเข้าใจแล้วนะครับว่าต้นทุนในการผลิตนั้นแบ่งออกเป็นผันแปรและคงที่นะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดไปแล้วด้วยนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงานบ้าง เราเรียกว่าค่าใช้จ่าย ในการดำเนินงานนะครับ หรือเรียกชื่อหนึ่งว่าค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร คำว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนั้นแบ่งออกเป็นผันแปรและคงที่ โดยอะไรบ้างครับที่เป็นผันแปรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับคำว่า ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานผันแปรนั้นมันก็ต้องผันแปรไปตามปริมาณการขายเป็นเรื่องหลักนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงานเนี่ยส่วนมากแล้วต้นทุนที่มันผันแปรนั้นจะต้องผันแปรไปตามปริมาณการขายเป็นเรื่องหลัก ยกตัวอย่างนะครับ ค่านายหน้าถือเป็น ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานผันแปร ก็คือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายนอกโรงงานและมันผันแปรไปตามปริมาณการขาย ถ้าพนักงานขายสินค้าได้มาก บริษัทก็ต้องจ่ายค่านายหน้าให้กับพนักงานนั้นมากนะครับ ดังนั้นค่านายหน้าจึงถือเป็น ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานผันแปรนะครับ ค่านายหน้า หรือ ค่าขนส่ง เวลาเราส่งสินค้ามาก ก็แปลว่าเราขายสินค้าออกไปมากนะครับ ค่าขนส่งนั้นก็จะผันแปรไปตามปริมาณการขาย หรือค่าโทรศัพท์นะครับ ถ้าเราติดต่อลูกค้ามากนะครับ เราก็ อาจจะต้องมีการขายสินค้ามากเนี่ยครับ มันผันแปรไปนะครับ นี่เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานผันแปร ผันแปรไปตามปริมาณการขายนะครับ เป็นเรื่องหลัก ส่วน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่เป็นคงที่นะครับ ก็คือ ค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงาน และมันไม่ได้ผันแปรไปตามปริมาณการขาย มีอะไรบ้างครับ ตัวอย่างเช่น เงินเดือน พนักงาน เงินเดือนพนักงานนั้นไม่ได้ผันแปรไปตามปริมาณการขายนะครับ ยังจ่ายเท่าเดิม ไม่ว่าจะขายมากขายน้อยก็ยังต้องจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเท่าเดิมนะครับ หรือว่า ค่าเบี้ยประกันภัย ไม่ว่าจะขายมากขายน้อยก็ยังจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยเท่าเดิมนะครับ พวกนี้นะครับก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานคงที่ หรืออาจจะพอสรุปอย่างนี้ก็ได้นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในการผลิตหรือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ต้นทุนคงที่ก็คือในส่วนที่มันไม่ผันแปร ส่วนต้นทุนผันแปรก็คือมันผันแปรไปตามปริมาณ โดยปริมาณอะไรครับ ถ้าเกิดอยู่ใน การผลิตหรือต้นทุนการผลิตเนี่ย ต้นทุนผันแปรนั้นจะต้องผันแปรไปตาม ปริมาณการผลิต เป็นเรื่องหลักนะครับ จะต้องผันแปรไปตามปริมาณการผลิต แต่ถ้าเกิดเป็นค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงาน หรือเราเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนั้น คำว่าผันแปรนั้นจะต้องผันแปรไปตามปริมาณการขาย อย่างนี้นะครับ เราควรจะต้องเข้าใจก่อน คำว่าผันแปรในโรงงานผันแปรไปตามการผลิต คำว่าผันแปรนอกโรงงานก็คือผันแปรไปตามปริมาณการขาย ส่วนคงที่นั้นมันจะไม่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะผลิตมากผลิตน้อยหรือขายมากขายน้อย คำว่าคงที่จะยังคงจ่ายเท่าเดิมนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องเข้าใจในเบื้องต้นนะครับ ว่าคำว่าค่าใช้จ่ายนั้นแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายในโรงงานและนอกโรงงานนะครับ สำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่ผมจะอธิบายการจัดทำงบกำไรขาดทุน ตามวิธีต้นทุนเต็มและตามวิธีต้นทุนผันแปรนั้น ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า ทั้งสองวิธีนี้มีหลักการคิดต้นทุนของผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจพื้นฐานกันก่อนว่าสองวิธีนี้ มีหลักเกณฑ์ในการคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์หนึ่งหน่วยนั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่อย่าลืมนะครับคำว่าต้นทุนผลิตภัณฑ์นั้น ย่อมอยู่ในส่วนประกอบแค่เพียงสามตัวเท่านั้นก็คือวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง และค่าใช้จ่ายในการผลิตเท่านั้นนะครับ ผมกำลังจะพูดถึงต้นทุน ที่อยู่ในโรงงานนั่นเองนะครับว่าสองวิธีนี้แนวคิดเขาต่างกันอย่างไรบ้างในการคำนวณต้นทุนของผลิตภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูตามวิธีต้นทุนเต็มกันก่อนนะครับ ตามวิธีต้นทุนเต็มนั้น ในการคำนวณผลิตภัณฑ์หนึ่งหน่วยนะครับ จะใช้ต้นทุนในการผลิตดังนี้นะครับ วิธีต้นทุนเต็มนะครับ ประกอบด้วย ดี เอ็ม ดี แอล และ เอ็ม โอ ซึ่งเป็น เอ็ม โอ ผันแปร และ เอ็ม โอ คงที่นะครับ นี่คือในส่วนของ หนึ่งหน่วยผลิตภัณฑ์ตามวิธีต้นทุนเต็มนั้นประกอบด้วย สี่รายการนี้นะครับ วัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร และค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ ในส่วนของตามวิธีต้นทุนผันแปรบ้าง ต้นทุน ผันแปร ตามวิธีต้นทุนผันแปรนั้นจะมีต้นทุน น้อยกว่าตามวิธีต้นทุนเต็มนะครับอยู่หนึ่งรายการ ก็คือประกอบด้วย ดี เอ็ม ดี แอล เอ็ม โอ ผันแปรนะครับส่วน เอ็ม โอ คงที่นั้นไม่มี เราจะเห็นว่าส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ทั้งสองวิธีนี้แตกต่างกันนะครับวิธีต้นทุนเต็มนั้นจะมากกว่าหนึ่งตัวคือตัวนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดผมสมมุติว่า เรามี สินค้าสำเร็จรูปอยู่ด้วยกันหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยนะครับจำนวนหน่วยตามสองวิธีนี้จะต้องเท่ากันอยู่แล้วนะครับคราวนี้ สมมุติว่า จากโจทย์เดียวกันเนี่ยนะครับใช้วัตถุดิบทางตรงหนึ่งบาท ใช้ค่าแรงทางตรงหนึ่งบาท ใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรหนึ่งบาท ใช้ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่หนึ่งบาทดังนั้นหนึ่งหน่วย ที่เรามีอยู่นั้นหนึ่งหน่วยผลิตภัณฑ์นั้นตามวิธีต้นทุนเต็มจะมีต้นทุนอยู่เท่ากับ สี่บาท ในขณะที่ตามวิธีต้นทุนผันแปรนั้นก็มีวัตถุดิบทางตรงหนึ่งบาท ค่าแรงทางตรงหนึ่งบาทค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรหนึ่งบาท รวมกันนะครับ มีแค่เพียงสามบาทเท่านั้น เราจะเห็นว่านะครับจากโจทย์เดียวกันนะครับ เรามีสินค้าสำเร็จรูปหนึ่งหน่วย เหมือนกันแต่ว่ามูลค่าสินค้าที่จะโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินตามวิธีต้นทุนเต็มมีสี่บาท ส่วนตามวิธีต้นทุนผันแปรนั้นมีสามบาทเท่านั้น วิธีต้นทุนเต็มนั้นจะมีมูลค่ามากกว่าวิธีผันแปร เหตุที่มันมากกว่าก็เพราะว่าปัจจัยตัวเดียวนะครับก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่นั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับว่าทั้งสองวิธีนี้มีหลักการในการคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์แตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า แล้วในการจัดทำงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนเต็มและวิธีผันแปรนั้นมันมีความแตกต่างกันอย่างไรและวิธีไหนดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการจัดทำงบกำไรขาดทุนนะครับ ตามวิธีต้นทุนเต็มกันก่อนนะครับ รูปแบบ ตามวิธี ต้นทุนเต็ม ตามวิธีต้นทุนเต็มนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การนำยอดขาย ตั้งไว้นะครับ แล้วก็หัก ด้วยต้นทุนขาย โดยต้นทุนขายนั้นประกอบด้วยต้นทุน ที่อยู่ในการผลิตเท่านั้นนะครับ ซึ่งประกอบด้วย ต้นทุน การผลิต ผันแปร คือ อยู่ในการผลิตนะครับ อยู่ในโรงงานที่เป็นต้นทุนผันแปร และ ต้นทุน การผลิต คงที่ คือมีทั้งผันแปรและคงที่นะครับ หัวข้อนี้ก็คือหัวข้อที่อยู่ในโรงงาน เอามันมารวมกันนะครับ รวมกันได้เท่าไหร่นะครับ ก็ออกยอดมา เป็นยอดรวมของต้นทุนขาย เอาขายหักต้นทุนขายนะครับ ก็จะกลายเป็น กำไรขั้นต้น เมื่อเราได้กำไรขั้นต้นแล้วนะครับ เราก็จะหักค่าใช้จ่ายอีกกลุ่มหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ ดังนั้นหัวข้อต่อไปก็จะเขียนว่าหักค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน โดยค่าใช้จ่ายดำเนินงานก็คือค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกการผลิตนั่นเองนะครับ ประกอบด้วย ค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน ผันแปร และประกอบด้วยค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน คงที่ คืออยู่นอกโรงงานนะครับ ทั้งผันแปรและคงที่เอามารวมกัน ก็รวมกันก็กลายเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งสิ้น แล้วเราก็นำกำไรขั้นต้นหักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานทั้งสิ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น กำไร หรือขาดทุน สุทธินั่นเองนะครับ นี่คือรูปแบบวิธีการจัดทำงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนเต็มนะครับ รูปแบบงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนเต็มนี้นะครับ เราคงคุ้นเคยกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปแบบการจัดทำงบกำไรขาดทุน ซึ่งเราเรียกว่าบัญชีการเงิน คำว่าบัญชีการเงินก็คือจัดทำงบกำไรขาดทุนตามหลักการบัญชีนั่นเอง ก็คือนำเสนอแก่บุคคลภายนอกนะครับ รูปแบบนี้คือรูปแบบงบการเงินที่จะต้องนำเสนอแก่บุคคลภายนอก ถูกต้องตามมาตรฐานการบัญชีที่ บังคับให้ต้องทำนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดทำงบกำไรขาดทุนตามวิธี ต้นทุนผันแปรกันบ้างนะครับ ต้นทุน ผันแปร สำหรับรูปแบบการจัดทำงบกำไรขาดทุนตามวิธีนี้นะครับ เราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การขาย เหมือนเดิม สมมติว่าเป็นธุรกิจ ผลิตสินค้าเนี่ยนะครับ หัก ตามวิธีต้นทุนผันแปรนั้นจะต้องหักด้วย ต้นทุน ผันแปร เป็นขั้นที่หนึ่ง โดยคำว่าต้นทุนผันแปรนั้นประกอบด้วย ต้นทุน การผลิต ผันแปร ก็คือต้นทุนที่อยู่ในโรงงานนะครับที่เป็นผันแปรแล้วก็ ค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน ผันแปร นี่ก็คือค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกโรงงานนะครับแต่เป็นในส่วนของผันแปร เราจะเห็นว่าหัวข้อนี้มันบอกอยู่แล้วว่าผันแปร ดังนั้นในโรงงานและนอกโรงงานนั้นเป็นผันแปรทั้งสิ้นนะครับเอามารวมกัน ก็เป็นต้นทุนผันแปรทั้งสิ้น เอาขายหักต้นทุนผันแปรนะครับ เราจะได้คำว่า กำไร ส่วนเกิน ถ้าเกิดตามวิธีต้นทุนเต็มนั้นเอาขายหักต้นทุนขายจะกลายเป็นกำไรขั้นต้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีต้นทุนผันแปรนั้นเอาขายหักต้นทุนผันแปรเป็นกำไรส่วนเกิน ต่อไปก็จะหักด้วย ต้นทุน คงที่ คำว่าคงที่ก็คือคงที่ทั้งในการผลิตและนอกการผลิตนั่นเองนะครับ ตัวที่อยู่ในการผลิตเราก็เรียกว่าต้นทุนการผลิตคงที่ และที่อยู่นอกการผลิตก็เรียกว่า ค่าใช้จ่าย ดำเนินงาน คงที่ เอามารวมกันนะครับเป็นในส่วนของคงที่ทั้งหมด รวมกันออกยอดมา แล้วเราก็นำกำไรส่วนเกินลบกับต้นทุนคงที่นะครับ ออกมาก็จะกลายเป็น กำไร หรือขาดทุน สุทธินั่นเองนะครับ ตามวิธีต้นทุนผันแปรนั้น เรา จัดทำงบกำไรขาดทุนและเราก็เรียกว่า บัญชีบริหาร คำว่าบัญชีบริหารก็คือ จัดทำขึ้นตามที่ผู้บริหารสั่งนะครับ ไม่ได้ต้องทำตามภายใต้กรอบของมาตรฐานการบัญชีใดๆนะครับ ผู้บริหารเห็นว่ามันสำคัญก็เลยให้ทำนะครับ นี่คือรูปแบบบัญชีบริหาร โดยปกติแล้วเวลาเราจัดทำงบการเงินที่เสนอกับบุคคลภายนอกนั้น เราจะจัดทำงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนเต็ม แต่ถ้าเกิดเรานำเสนอให้แก่ผู้บริหารนั้น เราจะจัดทำงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนผันแปรนะครับ ก็แปลว่าผู้บริหารเห็นความสำคัญของวิธีนี้ มากกว่าวิธีต้นทุนเต็มนั่นเองนะครับ ผู้บริหารก็เลยให้จัดทำตามวิธีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่า ทั้งสองวิธีนี้ มันดีกว่ากันอย่างไรบ้าง ทำไมเราถึงจะต้องมีสองวิธีนะครับ แล้ววิธีนี้มันดีแก่ผู้บริหารอย่างไร ผู้บริหารจึงจะต้องให้พนักงานนั้นทำขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างนะครับ กรณีบริษัทสามเหลี่ยมจำกัดนะครับ